พ่อพันธุ์เป็นบาบารี่ครับ ส่วนแม่พันธุ์เป็นเป็ดเทศครับ เป็นเป็ดบ้านๆครับ ก็ ลูกผสมออกมาก็ได้โครงสร้างที่ตัวใหญ่ครับ แล้วก็แข็งแรงเหมือนเป็ดเทศครับ ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องเป็ดขาอ่อนหรือว่า เป็ดหลังเป็ดโตช้าอะไรอย่างนี้ครับ ไม่ค่อยมีปัญหาครับ เพราะว่า ถ้าผ่าแบบนี้แล้ว ลูกเป็ดมันจะแข็งแรงครับ